ใช้เนื้อสันในไก่หนึ่งกิโลนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เป็นการล้างเนื้อไก่ให้สะอาดยิ่งขึ้นค่ะ และล้างน้ำเปล่าทิ้งอีก สองสาม น้ำนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมแป้งที่เราจะนำมาคลุกกับไก่กันนะคะ เราจะใช้แป้งสูตรหาดใหญ่ Tastychoice เป็นแป้งสำเร็จรูปทางลัดความอร่อยค่ะ ด้านหลังซองเขาก็จะมีส่วนผสมและวิธีใช้สำหรับใครที่ทำอาหารไม่เป็นหรือพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการความสะดวกในการขาย แป้งตัวนี้ฉีกซองและผสมกับไก่ได้เลยนะคะ สะดวกพร้อมปรุงพร้อมขายค่ะ เราจะใส่แป้งลงไป สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ผสมกับน้ำเย็นจัด สามร้อยแปดสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ แค่นี้เลยค่ะ ผสมแป้งกับน้ำให้เข้ากันโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เพราะในตัวแป้งเขาจะมีส่วนผสมเครื่องปรุงและเครื่องเทศเขาผสมมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศขึ้นมาเลย เทแป้งผสมลงกับเนื้อสันในไก่ของเราได้เลยค่ะ คลุกเคล้าผสมรวมกันให้แป้งเคลือบไก่ให้ทั่วเลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะใช้เวลาหมักไก่ประมาณสองชั่วโมงนะคะ ให้เนื้อไก่ดูดซึมเครื่องปรุงและเครื่องเทศสักพักค่ะ โดยที่เราจะแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะประมาณสองชั่วโมงค่ะ หรือสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะทำขาย สามารถทำตอนเย็นหมักทิ้งไว้ แล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าไปทำขายทอดขายได้เลยค่ะ ผสมแป้งหมักค้างคืนได้ไม่มีปัญหาค่ะ ขอแค่แช่ให้เย็นจัดนะคะ อยู่ในความเย็นที่เย็นจัดค่ะ ของเราจะได้ไม่เสียนะคะ หลังจากที่หมักไก่สองชั่วโมงแล้วทีนี้เรามาทำการทอดกันค่ะ น้ำมันเป็นสิ่งสำคัญในการทอดเลยค่ะ ปริมาณต้องได้ ต้องเยอะจนท่วมเนื้อสัตว์ที่เราจะทอดนะคะ และอุณหภูมิที่เหมาะสมในการทอดก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ จะหยอดแป้งลงไปทดสอบแบบนี้นะคะ ถ้าแป้งฟูและลอยตัวขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วค่ะ นำไก่ลงทอดได้เลยนะคะ พยายามวางชิ้นไก่ให้ทั่วกระทะเลยค่ะ อย่านำชิ้นไก่ลงวางกองทับกันนะคะ เพราะมันจะทำให้เนื้อแป้งติดกันได้ค่ะ ไก่ที่ทอดออกมาก็จะไม่สวยด้วยค่ะ และช่วงแรกเราจะยังไม่คนนะคะ จะรอให้แป้งเซ็ตตัวก่อนค่ะ ค่อยคนให้ชิ้นไก่กลับด้าน ให้โดนความร้อนให้ทั่วค่ะ และเราจะใช้เวลาในการทอดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ขึ้นอยู่กับชิ้นไก่ด้วยนะคะ อย่างวันนี้เราใช้สันในก็ใช้เวลาทอดประมาณ สิบ นาทีค่ะ ถ้าเป็นพวกน่องหรือสะโพกมันจะสุกยากหน่อยก็ประมาณ สิบห้า นาที พูดซะยาวเลยแต่คงไม่รำคาญกันนะคะ เพราะมันก็เหมือนการแบ่งปันกันค่ะ บางคนอาจจะเป็นพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่ยังไม่รู้เทคนิคการทอด อย่างตอนนี้ที่เรากำลังจะตักขึ้นเราก็จะเร่งไฟหน่อยนะคะ มันก็คือเทคนิคการไล่น้ำมัน อาหารที่เราทอดก็จะไม่อมน้ำมันค่ะ วางบนตะแกรงนะคะ ให้ความร้อนกระจายตัวออกค่ะ อย่าไปใส่ภาชนะที่มันอบๆนะคะ เพราะจะทำให้แป้งเรานิ่มตัวลงได้ค่ะ เนื่องจากความชื้นของไก่ สังเกตดูนะคะ แป้งจะมีความกรอบมากเลยค่ะ เราจะนำไก่ลงทอดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือว่าทอดจนกว่าจะมีสีเหลืองทองและกรอบนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราทำแรปไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหุงข้าวเหนียวกันค่ะ เรามีเทคนิคในการหุงข้าวเหนียว โดยที่ไม่ต้องแช่ข้าวข้ามคืนเลยค่ะ แป้งเขาหอมกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศใบยี่หร่าและลูกผักชี กลิ่นหอมไปทั้งครัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราวางไว้สักพักให้คลายความร้อน เราไปหุงข้าวเหนียวกัน